นี่คันนี้ก็ร้อยยี่นะครับคันนี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ คนดูเยอะครับ โอเคครับสวัสดีครับ มาเจอกับช่องสุวิทย์ คำสินเหมือนเดิมนะครับวันนี้ พามาดูที่เกี่ยวอีกแล้วครับ ไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวถั่ว นี่นะครับเกี่ยวของตัวเองนะของน้าแม่นะครับ ก็ประมาณสิบกว่าไร่ครับ ห้าไร่ได้มั้ง รถเกี่ยวนี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยนะ ไม่เป็นนะครับ ตัวแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องถามว่ายี่ห้ออะไรต้องถามคนเป็นนะครับ นี่นะครับแค่ เก็บชายคะนานะครับก็มีเหลือมั่งนะครับ เดี๋ยวรอบ เป็นพื้นที่รอบๆนะครับได้แล้วเกี่ยวริมๆไปแล้วได้สองอันแล้วครับ วนริมแล้ว เออว่าเท่ดีนะครับ รถเกี่ยวถั่วก็มีตัวเอนะครับ เออ ดูข้างหลังครับดูการดูการทำงานอยู่ข้างหลังครับ มันจะมีตะแกรงอะไรไม่รู้นะครับสั่นๆอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องเครื่องอยู่ข้างๆนะครับเครื่อง อยู่ข้างนี้นะครับ เครื่องอยู่ข้างขวานะครับ เนี่ยบรรยากาศรวมๆ เดี๋ยวจะไปรีวิวรถไถให้ดูนะครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึง โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยครับ โอเคครับอ่าตอนนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปเข็นแล้ว ก็มาอยู่กับคันนี้เหมือนเดิมนะครับรถผมนะครับเดี๋ยวให้น้องขับ คิดถึงครับคันนี้ บอกเลยว่าคิดถึงครับไม่ได้จับนานแล้วครับ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ซินแตกนะครับ เออ เลย เอ๊ะเกี่ยวเสร็จแล้วครับ รอวิ่งไปขายครับ โอ้ยเหี้ยขาย ขายให้ตรงนี้เลยอะ เลยเก่ง ก็ไม่รู้ใครจะใส่ก่อน นี่คันนี้ก็ร้อยยี่นะครับคันนี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ คนดูเยอะครับ รถพี่รถน้องนะครับ นี่ครับนี่ก็ กอกระสอบ โอ้ออก โอ้ย ออก รั่วรั่วรั่ว รั่ว นี่ครับ เดี๋ยวก็สอบรั่วนะครับ รั่วไม่ได้แก้ปัญหายังไงครับ พอรั่วงี้ทำไง เก้งรั่ว เก้งไหลออกใหญ่แล้วนะ นี่เป็นถั่วแม่ผมเองนะครับไม่ใช่ถั่วใครเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันตอน เข็นถั่วไปขายนะครับ โอเคครับ คันนึงไม่ได้เข็นเลย
หมดหมดหมดก่อน
ถั่วหมดถั่วได้กี่ลูกหกลูกครึ่ง คันนึงอดเลย
ว่าง
มาปะวะ
ไปเลย
ฟิวอะ
นี่ นู่นนะเข้าประตูนู้นนะ เนี่ยประตูเนี่ย ประตูนู้นปิดไปแล้ว
มาเปล่าวะ
ว่างว่าง
ขึ้นช่างเลย
น่าจะขึ้นช่าง
โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วครับมาต้มถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ โอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับ